สบายดีเลยสวัสดีนะพ่พแม่พี่นงว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศกันที่เราทางตอนนี้ต้องสางเมย์บ้านป่าเนาะวันนี้สาวเมย์บ้านป่าก็ได้มาหาทางน้องพอละเพิ่นเรากา็ได้มาเยี่ยมยามทางน้องเพิ่นทำเรื่องอาทำข้าวๆในการทีวาโลกมปทำไปเยี่ยนแล้วพอเพิ่เนเตร,รเียมตัวหอดใส่คอดขันตอนนั้นแล้วว่าเสียผ่านนาแพพันธ์นี่ครบแล้วบอนี้ฮะนะ เราก็ได้ยินข่าวข่าวว่าน้องเพิ่นก็สิไปซื้อโทรศัพท์ผมเพป็นซื้อมาแล้วบอกเลยว่าเป็นจะได้กันจะได้เข้าไปถามทางน้องเพิ่นของกันเลยนะพ่อแม่พี่น้องไปถามเรื่องราวเพิ่นสบายดีน้องพล่าโดยสบายดีเป็น,นปอ,อททันใดไปซื้อแล้วพอโทรศัพท์พนนะซื้อแล้วซื้อแล้วบอกโ,โอ้แม่คือเสื้อผ้าลาแพ้ยังแบบสุดเอ,อกเซียนก็ซื้อแล้ว สื่อแล้วือแล้วเนาะเอาแบบอุปกรณ์การเียนก็สื้อบดทุกขบได้แล้วเล่มขบมดเนาะเล่มขบหมดเนาะอือโดยโดยโดยทางโทรศัพท์น้อง่นก็ไปสื่อเป็นทีเดบร้อยเนาะโดยออโทรศัพท์เหมืนบ่อนะคะใช้เบิรงดูเป็นไงโอ้งามเ้อเขากันกับคนเลยดีใจบอได้โทรศัพท์ดีใจ โดยอ่าคือนอกนี่อ่าวันชุกี่น building, oh, e> patreon, well. ี่บ่ได้ไปใช่ไหมบ่บม่ได้ไปเมื่อวานไปซื้อโทรศัพท์แต่ก็ได้บ่ได้ไปเนาะแต่วันจันทร์มาสิไปนี่โดยวันจันทร์เฮียนปกติอ๋อวันจันทร์เนี่เริ่มเฮียนมาอ๋อโดยโดยแบบคือทางนอกนี่อ่าไปโ้องเฮียนนี่กะยังได้รถแบบยังรถรถแบบรถถีรถยังนอกยังบ่ได้บ่ยังแบบคือไปมือวันจันทร์คือิได้ย่างไปได้เนาะ สิอย่างไปโอ้น้องเพิ่นกันอย่างไปแบบคัน่าสิคีรถอาหับส่งก็มีบอรถหับส่งไหม้าเป็นรถหับสง่งแต่ละเดือนเด้เป็นแบบเดือนเธอแสนเจ็ดสิมาแสนเจ็ดสิ้าพันกีบโอ้ทางน้องเลยถามเพิน่นแล้วบ่ถามเาแล้วถากับบอมีเงิงนเนาะสิดอย่างไปเด้เนาะโอ้ทางทางงันเพิ่นว่าคัน่าขีคีรถใหญ่ยยไปกะ เป็นถ้าเป็นรายเดือนกะเถิดอยู่แสนเจ็ดสิบห้าพัน 75, กีบเพิ่นวะเจ็ดสิหาพันกีบแต่กะรถถีก็บ่มีบละ <Yeah. S 1> บ่ะ <Okay. S 1> ก่ะบินรถถีกระบิตียางไปไเนาะ <Yeah. S 1> ยางไปเพิ่นวาแต่ละมื้อขับยางไปี่กะไปตอนเศ้านี่ก็ประมาณจากักโมงจะไปเจ็ดโมง,ป,มงปเจ็ดโมงปจากตอนที่เจ็ดโมงเศ้าไปหอดพูนเนเจดมงบ โอ้ๆก oh, oh, right? ็ใส่เวลาย่างกะบ่ดุลบ่ได้เนาะหลักปลายแม่นบ่อ๋อเพิ่นก็ย่างไปย่างไปตอนเที่ยงแล้วโรงเรียนก็ย่างมาตอนแรงก็ย่างไปตอนแรงก็ย่างมาบ่ง่ายกะย่างมื้อนึงก็เป็น4-5ลบไปเลยเนาะเพิ่นย่างไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนอเพ่นนะแต่ว่าเพ่อ่าเรื่องที่ว่าการเฮากันเียนแบบเงินอันที่ว่า เสียค่าเทอมนี่มีแล้วแม่นบ่มีได้แล้วเนาะทางเอ้ยบุญตาผลมามอบให้ยในมื้อนั้นเนาะแล้วเจ้าก er mm. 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 ah. ็เอาไปซื้อโทรศัพท์แน่แล้วก็เอาไว้อ่าเสียค่าเทอมนี่บ่ลงละโดยโดยทั้งน้องกินข้าวกินน้ำแนบบ่กินแล้วกินกับหยังกินอยู่วัดโอเคไปกินค่ะวลงเพลเราไปกินข้าวยู่วัดเลยโอ้โดยโดยอ่าคือว่าทางน้องเพิ่นกะบวชอยู่วัดเนาะ ไหนก็ลงไปเพนน้องกับยำโพมันจะหันได้น,นนะอ๋อโดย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 โอ้ทางนี้เอ่ยก็หาอันมาหอดเนาะอ๋อคือเพนแม่จ้าแล้วม,เมาเนีม่มจจามเซอร์โอ้เมจจามหยาดเตาเนาะคือว่าแรกของเราไงหานำเพื่อซื้อในอยู่ในคินเนะาะหาสันเสริมในขายเครื่องใ่กาได้ขายดีอยู่บ่ละ ตัวีปันไดพคือว่าคันได้คล้ายสุ่มกับประมาณไก่ออกเะลยค่ะแบบว่าไก่ออกแบบไหนไก่ออกเข่าออกโอเ <laughs> ขาออกแบบเขาค้างเป็ดค้างไก่โอ้แบบกล้าแบบแบบกล้าอันไก่อันกล้าแบบเข่าสิออกแล้วข้าเจ้าซสืออันสุ่มนี่ไปค้างไก่เนาะออโอ้มัอนก็เป็นยามเป็นช่วงนะพ่อแม่พี่น้องออแบบคือคล้ายดีชุดกินี่คือว่าข้าเจ้าหวานกล้าเนาะหวานกล้าแล้วข้าเจ้าก็ เอาไปคังเป็ดค้างไก่เขาจะไหวเลยได้คายดีอาจีพได้คายดีเอวันนี้กะเข่าพันออกเนาะโอ้โหก็เป็นช่วงคือกันเด้ประเมพี่น้องทางน้องพึ่งกะชมวันนี้ก็คายบุญอยากดีเป็นแน่นอนในแต่ว่าหาอาชีพเสริมเนาะแต่ละมือฮะโดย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 มาในกระห่อนเจ้าไปไซม่ามุนิซ่าไปตลาดไปตลาดไปกระไพกระเมถาวเมถาวนไปซื้ออีสังไปซื้อยา โอ้ oh, พาพเมถาวรไปซื้อายาเมถาวรจะเป็นยังเป,าา oh, เป็นมาวานโอ้เมถาวรนี่เป็นเมาวานนี่โ oh, อ้เผนเป็นเมาวานขอกินเลือดกับเป็นโอ้ oh, เผนเป็นทั้งมาวานแต่ก็กินเลือดเนะด oh, าะโอ้เมถาวรน้องนี่จักปี้ละอายุเพ <65. S 1> oh, ิ่น้าโอ้หกสิบห้าปีกระถาเจ้าก็มีบางบยังบางกระถาก็จักปี้กเะถาวระเจ็ดสิบเก้า โอ้เจ oh, wow, oh, ็ดส oh, ิบเก้าเผินกับจิฮอดแปดสิบเดี๋ยวน้อคนกามิทาแล้วกะซูซี่แคระญุเพิ่นกะโบองเพิ่นกะฮกมิทาะฮุกชิมาโน่โอ้เพิ่นกะแก่เลยเจ้าน่ะพาเพิ่นไปซื้อยาโอ้โดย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 อันขี่รถจักนี่ลงล่ะขี่ล้อไปโอ้ขี่ล้อไปบ่เขาเสียร์ขาแต่อ่ะเพื่อนแต่บ้านนอกนี่ ไปหอดตลาดในเซโนนี่เธอไรล่ะหาซิปหาซิปพันกีบโอ้สองคนเนาะโอ้ของเพื่อเท้าไปนี่กะเหาโทรเพื่อมาเอาโทรเพื่อมาเอาแล้วเพื่อกะมาส่งเท้าเพื่อถาเอาเลยเนาะโอ้แบบผ้าหน่อยคนเพื่อกะมาเอาบอกโอ้เพราเพื่ออยู่ตลาดบ่เพื่อมาเอาเจ้านะโอ้เผื่อรออยู่บ้านเนื้อนี่โอ้โดยโดยโดยโอ้แบบว่าเพื่อกะ เอาสิไปยามใดคือน้องหนิสิไปตลาดตะลี่ยามใดนี่มีแต่อันขี่ลอ่อทัรล่อมาเอาเนาะโอ้ทางรถจักรแบบขี่รถจักรบ่ม,มี่บอโอ้มีแต่ขี่ล่อเนาะโอ้โดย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 ,โดย,โดย,โดยได้ยังแนวไปตลาดมื้อนี้ซะได้แต่ยากเพราะว่าซื้อทงให้น้องอ๋อซื้อทงให้นอ้องอ๋อน้องเอาผู้เพิ่นบวชเพิ่นเข้าเฮียนคือกันเนาะ โดยเพิ่นก็เ่มีบึกเพิ่นก็ได้บิ๊กได้ปุ๊บในบ่ทางนอกนะได้แล้วเพิ่นก็ได้แล้วเนาะเพิ่นก็ขึ้นมาอยู่บ่อยู่เพื่อนกะขึ้นอยู่แบบเพิ่นก็อยู่ใกล้เพิ่นก็ขึ้นมาจบอยู่ได้เนาะโอ้จักปีใน้องเจ้านะ11 11ปีโอ้เพิ่นก็ว่าขึ้นก็อยากบวชเนาะใน้อยๆนี่เพิ่นก็บ่ให้ยขี้หอดแม่ขี้ฮอดเอื้อยอีกเนาะบ่าวแบบโดนไปเพิ่นคือสิมีความสุขเพิ่นแบบไปบวชเลยเนาะโอ้ แบบเพิ่นก็นดีได้เพราะว่าเพิ่นก็นอายุอ่าสิบเอ็ดปีเพิ่นก็คิดจากเกว่ามีแกว่าอยากบวชจากยังนะโอาเดี๋ยวก็ดีใจน้ำเพื่อนก็นมทนานำเพิ่นเนาะที่เพิ่นไปบวชที่ว่าเพิ่นก็นดีได้เพราะว่าเพิ่นก็นใส่ได้ใส่ผ้าเหลืองเนาะน้องละ่ะอืมโดยโดยโดยคือโอู้ว่าอันเดืแบบคือที่ผ่านมาแบบว่ลลาเลักมานเนกเลยกะ เรื่อหอยังนี่แบบสูตรตะเคียนยังน้องน,นี่มีโขบ,เบดเนาะแต่ขาดอย่างเดียวก็คือว่าบ่มีรถถีเบเลยเนาะ<อ>รถถีบนี่กะเพราะว่าเฮาเป็นรถถีบเฮาปั่นเอามันก็สบายเนาะเขาขี่ไปกใกล้ๆนี่ครับข,ขี่ไปขี่มามันก,นกนสชีวกลัวเพราะว่าอีกอย่างมันกะติดทางยางน้องหลาเนาะมันก,นกะเอาขีถ่ถีก็ไปมาสะดวกนี่อันนี้เขาอย่างไปกับรกรป้าฝนตกก็แห้งฝนไปตากแดดไป น้องเพิ่นได้รถถีบก็ซีดีโปรเมพี่น้องเิโดทาบาฮาซีทาบาฮาบัดขี่รถอาทับส่งบัดตกอยูเซจิชิมะพันธแทนจิชิมะฟอนบาฮามาลายเซเลียบัดปีหนึ่งมึงกาตกอยู่หลายล้านเนาะแต่เขาคันเราซิรถถีบนี่ก็ราคาปัญหาเลยซองพันเนี่ยมันกะซีดีกลัวโปรเฮาเซดีขี่ตลอดเลยเนาะโอ้มาขึ้นทางนอกนี่อยากได้อยืมรถถีบนี่ฮะก็อยากได้อเนาะเดี๋ยวเขาจะได้ขี่ไปสบายเนี่ย เป็นคือหมู่น่นองดิสะก็ขี่รถถีบบัตรไปไไอะไรยางย่างไปเป็นหมู่เป็นกลุ่มก็โอ้หแบบขึ้นเจา้าคากันย่างไปย่างมาบางคนกับผู้ใด้เพิ่นมีเงินเนี่ยก็ขี่รถได้ทั้งหล่ะเนาะโอ๋ออะไรก็สูสูน้องหล่ะป,ปีนี้กัขึ้นม .4 บอจา,าวะา้วยโอ้ม .4 ขึ้นม .4 กะจบม .4 ก็ได้ใบป,ประกาศ คันว่าได้มีเงินกะต่อไปหอโมหะโมหกมอมเจ็ดแต่กะจบเนาะจบเป็นมมเจ็ดลวกะต่อว่าจะเขียนแพทย์เป็นหมอบ่ความขีดนะเนาะก็อยากให้ความฝันน้องก็เป็นจริงเพราะว่าเอาเป็นหมอเนี่ะก็เจ้าบ่ญ่าวมาจากส่วนคนแบบอาบาดเจ็บเลือดออกอีหยังนี่นะบุญญาต์เนปันใดเนานะหัวใจมากกัซอจะเป็นแบบอยากเป็นแพทย์นี่ใจอยากเป็นผ่ายใด อยากเป็นภายได้แผนกได้แบบนี้ฮะนะมีดูภาวะมดชีแผนกทาย,ยกทาย,ยาแล้วแผนกปา่าแผนกยังมีโผล่เกิดลูกบ่แบบสีหรือว่าอยากเป็นแบบ,บแผบนบก,กปิ่นพัวก้นแบบนี้ว่จะหมักอะไรแบบพัวก้นแบบปิ่นพัวก้นแบบคนเจ็บคนยังเนาะแบบก็ดีน้องละเพราะว่าเพิ่นแบบแขกคนเพิ่นมาเนาะเพิ่นบาดเจ็บเพิ่นยังกะเฮาก็เชได้ปินป่นพัวมาบางก็ดีก็ดีแบบคือทางครอบครัวเฮานี่นะบ่สบายบ่ ก็าบอกว่าเนี่ยนำดูว่าเป็นพ่อเป็นแม่หรือไผก็ตามเนาะคันหาเพิ่นบ่สบายหาก็สามารถเบิ่งเพิ่นได้ก็เมนความเจ้าเนาะดีนลน้องหลายอะไรกรสชุไว้คืออ่าน้องเฮียนเนี่แบบแต่ละปีแบบตแบบต่ละเดือนนี่ได้อ่ะคืออ่านยังกเกาเอิ้นนะแม่นแต่คือได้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 อ่าแบบคือนอกนี่ได้อันดับที่ยังมีควาแต่ละเดือนนี่เมื่อถิดกระที่เก้าซุมหน่อยสืดอติ่แต่ที่หา โอยังบรได้ทีหนึ่งอยู่เนาะได้กระชูๆได้กระปีนี่ก็เอาที่หนึ่งเรื่อยๆเนาะได้กอาที่หนึ่งทังหลายได้กระอืมผลกระกระตือกระชือว่าน้องกะเฮียนดีได้เพราะว่าในห่องนี่กะไลยค้นเหมือนว่เนาะเฮียนนี่ไปคือในห่องมอสี่ก็มีลายห้องเติบเนาะมีสองห้องมีสองห่องมีสองห้องกระตุกอยู่นกเรียนกระไลยค้นเติบเพราะว่าจะได้ไลายเกตว่า กูได้ได้อ่าทีหนึ่งทีสองนี่ก็ดีเนาะทางน้องก็ได้ทีเก้าทีห้าทีห้านี่ก็ดีคือกันได้เพราะว่ามันก็เป็นนักเรียนดีเด่นคือการนี่กะก็เกียรติดีเติบเนาะอืมนาฬิกะสูสู่ตั้งใจเรียนปีนี้นได้กาเอาทีหนึ่งมาสิโดยนาฬิกาอ่าหัวกามาฮอนนี่หัวกาวนคกูใหญ่ใจบุญเนาะถ้าเปิดมาเห็นทางคลิปเสาเมยหรือว่าเพลินอยากอ่าให้เสาเมยเป็นสะพานบุญให้ ที่โต่อทั้งส่งสเสร้าไหก็ได้เพราะว่าน้อ,นองเพิ่นนี่ค่ะอยากได้รถทีอยากได้ขี่ขี่ไปโรงเรียนพเพราะว่าแต่จะแบบขึ้นน้องขี่นี่แต่โดอนอันบริขีหยางไปโรงเรียนนี่แต่ดโดนโดนไปไกลไกลนี่โอ้แบบปีแต่ละปคือแบบแต่ละปีก็จะอยู่ห้องโม่หนึ่งโมหยังเลยสิขี่รถจ้างาหมดตอนนั้นเงยังเตอร์คโอ,คๆๆๆโอ้แบบนั้น ตอนตอนตอนที่เจ้าอยู่ของมอหนึ่งหาเงินขาหลดยังบวแพงขาหลดแต่สามสิบพันโอ้ขาหลดแต่สามสิบพันเทาก็เลยขี่เนาะโอ้เพราะว่าตอนนั้นเงินของมอหนึ่งมอสองน้ำเงินขี่หลุดหลุดับส่งเพราะว่าตอนนั้นหาเดือนหนึ่งห 30, 000, ัสามสิบปันกี่แต่ตอนนี้หาขี่บ่ได้เพิ่นว่าอ,อ่าอ่าเดือนหนึ่งหา 75, 000, นแสนเจ็ดสิบห้าพันมันเพรวมันขึ้นเกินขึ้นไลายทกไลายเทาน้องละเนาะ เฮาก็เลยตัดสินใจก็เลยบกขี่มา่นซะทางเฮากับ,บม่มีเงินแน่เพิ่นว่าก็เลยเอาเงินตัวนั้นนะก็ไว้ที่ซื้ออ่าเอาไวเา้เข้าไมาไว้ให้อาเสียค่าเทอมเขาม้าเฮียเหน่เพิ่นว่าก็เลยบ่ได้ขี่ก็สิีย่ยางเอาปีนี้แต่ว่าทางสิเป็นได้กะอ่าอยาเลยดุตรีพี่น้องล่ะเนาะเฮาก็ได้ขี่ไปสบายนี่เนะเาะในได้กะวอนพุญญาใจบุญนั่นแหละถ้าเพิ่นอยากช่วยทางน้องอ่าพลัลละเพิ่น เพราะว่าน้องเพื่อนก็อยาังดูถีบขี้เพื่อนว่าคับขี้ปแบบว่าอันเรื่องทำเฮี่ยนนี่แหละเพื่อนวะคือเื่อนตอกคนตกอีนั่เพื่อนก็ย่างแข่งไปแดดกันยางแข่งไปแข่งมาอยู่เพื่อนว่าอืมน้อกัสวยๆน้องหลานเนาะทางเอื้อยกับอยากรบกวนทางน้องหลายจันได้น้องกระอานทางในเอื้อยกระอานที่ได้ขอตักลับก่อนโดยเมื่อไงโผล่ลมกันใหม่น้องหลานเนาะโดยสบายดี โดยโดยนอกจางสาวเอ็งก็ได้ข่าวไปอ่าสดทามเรื่องเล่าข่าวข่าวของทางโนกเพึ่นก็คือว่าว่างแหละเพึ่นว่าน้องเพึ่นก็อยากได้รถถีบเนาะเพราะว่าทางบ่มีบ่มีรถถีบขี่ไปเพึ่นว่าแต่ละโมงกันอย่างไปผมก็คือปีก้าในี่ก็ะยางไปคืออ่าปีอ่าที่ผ่านมาคือตอนเพึ่งหอมมาหนึ่งมาชงนะเพึ่นขี่รถฮับส่งไปเพราะว่าขี่รถฮับส่งกะ บริอ่าแพงเพราะว่าเดือนหนึ่ง่ะเสียเดนสามสิบพันกีบแต่พอขึ้นปีนี่ฮะเดือนหนึ่งฮะเดนเจ็ดสิบห้ากันกีบน้องก็เลยบอกอ่าสามารถทีวจิขี่รถุับส่งเพราะว่ามันแพงเกินเพราะว่าอีคือว่าอีกอย่างมันกแพงเนาะเศรษฐกิจบ้านเฮางก็บ่คือเก่าแบบนี้นะเพิ่นกัตัดหัวใจมีแต่คือแบบว่าเงินที่มีอยู่กับเพิ่นก็สิเก็บไว้เสียค่าเทอม ับซื้ออยู่ซื้อกินแต่ละมืออะ้อแหละทางน้องเพิ่นกัอ่ะมาฮอดนี้สามเมยกว็วอนผู้ใหญ,ญ่ใจบุญเนาะถ้าเพิ่นอยากประกอบส่วนหรือว่าอยากอ่าให้สามเมยนี่เป็นสะพานบุญให้ถ้าเพิ่นอยากอ่าซื้อรถทีพ่พี่น้องบ่เดี๋ยวนี้ก่ะได้ก็ติดต่อทางส่งสามเมยเข้ามาได้เนาะมาฮอดนี้สามเมยก็ขออ่าอุตส่าห์ให้พออ่าผู้ที่เขาติดตามรับชมสามเมยเบิดทุกๆท่านเนาะ ด้วย FC ของซาเมยตอนมันบ่ดีบ่แฮงมนเก็บบ่ได้บ่ไผ่ดินเนาะมันเป็นยันกับหนซ่ํวกะว้าแบบของของามพนอเยแเกคือว่ายังแบบวาภายยามาสเาบ่ให้คานะเพราะว่าาเมก็ยังอายอยู่ด้แบบยังอายยังเว้าบ่ชัดเจนอีหยังอยู่ได้ถาซเว้าอีหยัง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอภัยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะตักเตือนเซาเมยไดเพราะว่าเซมยกะยังบ่เก่งเพราะว่ายังอายกล้องยังเว้าแบบยังคงค้านๆอยู่ในนี้แหละเซมกาามสดเนาะ็กเมกขอฝากอ่า่งเมเนาะให้พแม่พี่น้องเบิ่งเมตกเมทุกคลิปะขอของเซมเนาะมนี้เซมยกสิได้อ่าขอโตจบคลิปลงก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ sabar di